ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมกันทุกท่านนะครับผม ก็ วันนี้ กลับมาอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วครับผมที่ฝายบางยางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะพามา ตกปลากระสูบนะครับผม ตอนนี้สภาพ ทางเดินบนสันฝายเนี่ยเดินง่ายเลยนะครับง่ายกว่าเดิมเลย เพราะว่าเนื่องจากทางชลประทานเข้ามาปรับแต่งซ่อมแซมสันฝายนะครับ
Okay.
ก็เลยทำให้เดินง่ายกว่าเดิมนะครับตอนนี้น้ำลดแล้ว เดินง่ายครับ น้ำก็ลดเยอะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม อะไรอ่ะ
ใส่กระเป๋าผมมัน
ถอยกระเป๋ามาใหม่
ใส่ว่าใหม่ มันมีกระเป๋าแล้วอ่ะ
สุดแล้ว
ลูกเก่าขาดไปแล้ว ลูกเก่าเป็นกระเป๋าเซเว่นนะ
วันนี้มากับน้าต่ายนะครับ น้าต่ายนี่ก็เป็นคนเพชรบูรณ์เหมือนกันนะครับแต่โดน หลอกมาซี่ที่กำแพงเพชร <laughs> โดนหลอกมาซี่หลายปียังน้าต่าย
หลายปีแล้ว
<laughs> โดนหลอกมาซี่ที่กำแพงเพชรหลายปีแล้วครับไม่กลับบ้านกลับช่องเลย โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าเจอตัวหรือเปล่าวันนี้ ดูตรงเงียบๆครับเดี๋ยวพาเดินข้ามน้ำไปฝั่งนู้น ฮะ
ตอนแล้วตอนเลย
มันขึ้นอยู่นะเมื่อกี้ขึ้นเนี่ย
เมื่อวานมันมี น่าจะเทโพขึ้นปลายน้ำ
ขึ้นอยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่กัดเรา
นางเงือกนางเงือกนางเงือก ตรงนู้น ข้ามฝั่งไปตรงนู้นครับ โอ้ยโดนครับผมโอ้โหตรงนี้เลย โดนตรงนี้เลยครับ ต่อหน้าต่อตาเลยครับ แหม โอ้โหกัดโหดเกินกัดตรงปลายคันเลยครับจะยกเหยื่ออยู่แล้ว ใช้สวยครับผม เปิดครับ สวยอยู่ ยอดครับผม ใจกำลังสนุกครับ
Okay.
ปล่อยครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องเดินข้ามกลับแล้วนะครับ เพราะใกล้มืดแล้ว ครับก็สำหรับวันนี้แล้วก็ ตียันมืดนะครับผม ก็ไม่เจออะไรอีกเลยนะครับผมตัวเดียวนะครับผมก็ยังดีรอดแห้วนะครับ ก็ หลังเลิกงานนะครับผม รอดแห้วนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผมวันนี้มืดแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมต้องรีบกลับนะครับผม โอเคครับผม